ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัว อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จากธนาคารธอสนะครับฝากถอนได้ไม่จำกัดบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวกับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ จุดเด่นนะครับของเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวฝากถอนได้ไม่จำกัดนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากได้รับดอกเบี้ยรายเดือนนะครับจำนวนส่วนที่ฝากในแต่ละช่วงตั้งแต่ หนึ่ง บาทจนถึง ห้า ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสามารถดูรายละเอียดข้อมูลสแกนได้เลยนะครับ อ่ะเราผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะเป็นในรูปแบบของขั้นบันไดนะครับ เรามาดูกัน เงินฝากส่วนที่ฝากตั้งแต่ช่วง หนึ่ง บาทจนถึง ห้า ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนเงินฝากในช่วง ห้า ล้าน หนึ่ง บาทนะครับถึง ยี่สิบ ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนเงินฝากในช่วง ยี่สิบ ล้าน หนึ่ง บาทนะครับจนถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบสเต็ปนะครับขั้นบันไดของเงินฝากนะหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ เปิดการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดานะครับยกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับ รับเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปไม่รับเปิดบัญชีร่วมสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับเพื่อชำระ ค่าสาธารณูปโภคนะครับชำระหนี้เงินกู้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับของธนาคารได้สามารถใช้เป็นบัญชี คู่โอนนะครับรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับดอกเบี้ยรางวัลนะครับรับดอกเบี้ย หรือเงินต้นนะครับเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติก็สามารถทำได้จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนนะครับโดยธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่สิบห้าของเดือน โดยโอนดอกเบี้ยนะครับเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ปกติเท่านั้นนะครับนี่คือหลักการของแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวนั่นเองนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะสามารถที่จะเข้าไปเปิดบัญชีได้นะครับหน้านี้ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเจ้าสัวนะครับเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายังฝากไม่ถึง ห้า ล้านเนาะนะครับ จำนวนวันที่ฝาก สามร้อยหกสิบห้า วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับรับอัตราดอกเบี้ยไปเลยโดยที่ไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วกลับมาพบกับซีรีส์นะครับ คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่นะครับ ในแคมเปญต่อไปโดยเฉพาะนะครับ ตัวเงินฝากเจ้าสัวนะครับ จากธนาคารธอสนะ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ